โครงการรักษาต้อกระจกนะคะ ฟรีด้วยนะคะ
ใช่ครับ ไปดูกิจกรรมแม่ทัพภาคที่สี่นะครับท่านเป็นประธานในพิธีเปิดดวงตาโครงการแสงแห่งความหวังเฉลิมพระเกียรติก็จะได้สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับพี่น้องชาวปัตตานีนะครับก็จากที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีนะครับที่จังหวัดปัตตานีพลโทนรทิพย์โพยนอกแม่ทัพภาคที่สี่ท่านเป็นประธานในพิธีเปิดดวงตาโครงการแสงแห่งความหวังรักษาต้อกระจกให้กับประชาชนนะครับเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโดยมีประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานีส่วนราชการและทีมจักษุแพทย์เข้าร่วมครับโครงการนี้นะครับเป็นการดำเนินงานเชิงรุกแบบบูรณาการร่วมกันของทุกภาคส่วนเลยร่วมกันดูแลพี่น้องประชาชนให้ทั่วถึงมุ่งหวังให้ประชาชนผู้ยากไร้และผู้ป่วยโรคต้อกระจกโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบางเนี่ยได้รับการดูแลเป็นลำดับแรกเลย แล้วก็ให้มั่นใจนะฮะว่าความช่วยเหลือจะถึงมือผู้ที่ลำบากที่สุดอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมด้วยการเข้าถึงการรักษาด้วยการผ่าตัดที่มีประสิทธิภาพจากทีมจักษุแพทย์ที่เชี่ยวชาญโดยอันนี้ทำให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับพร้อมอำนวยความสะดวกจากเจ้าหน้าที่ทหารตลอดการรักษาด้วยแม่ทัพภาคที่สี่เนี่ยนะฮะท่านก็ได้มอบแว่นกันแดดให้กับผู้ป่วยแล้วก็พูดคุยสร้างขวัญกำลังใจและย้ำด้วยนะครับว่าทหารจะอยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชนสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นซึ่งถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการช่วยเหลือประชาชนที่ป่วยด้วยโรคนี้คือโรคต้อกระจกนะครับให้ได้รับโอกาสเข้าถึงการรักษาที่ดีจากทีมผู้เชี่ยวชาญได้กลับมามองเห็นปฏิบัติศาสนกิจตามหลักศาสนาได้อีกครั้งหนึ่ง ไปละหมาดที่มัสยิดอ่านพระคัมภีร์ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะนำมาซึ่งความสุขรอยยิ้มในครอบครัวก็สอดคล้องกับนโยบายของรัฐนะครับที่มุ่งดูแลประชาชนอย่างจริงใจในทุกมิติเพื่อสร้างสันติสุขในพื้นที่ได้อย่างยั่งยืนด้วยครับ
ค่ะ โครงการรักษาต้อกระ